ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ผมจะมา ติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับ ในรายงานที่เป็นเอกสารจะอยู่ในหน้า สี่สิบเจ็ด ถึงหน้า หกสิบสี่ นะประมาณ สิบเจ็ด หน้านะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดตามเอกสารทั้งหมดนะครับเพราะเหตุว่ามันละเอียดพอแล้วนะคิดว่า คิดว่าท่านรัฐมนตรีท่านผู้มาชี้แจงนะครับคงจะได้ ให้ทีมในการวิเคราะห์ข้อเสนอแนะของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเราทำหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและตั้งใจ เพื่อให้การปฏิรูปประเทศ เกิดความสำเร็จนะครับ ผม อยากจะเพิ่มเติม ในประเด็นสำสำคัญถึงเรื่อง ทิศทางวิธีการและก็ความเร็วในการปฏิรูปประเทศของเรา แล้วก็อาจจะลงรายละเอียด ในเรื่องของประเด็นปฏิรูป ด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่ง ผม เป็นประธานอนุกรรมาธิการ ติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม โดยตรงนะครับ ในภาพใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับแน่นอน เรามีแผนที่คนทั้งชาติต้องร่วมกันก็คือเรื่องมีแผน ยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งก็มีแผนแม่บทยี่สิบสามแผนแม่บทรองรับเรามีการประกาศแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ตอนนี้ฉบับที่สิบสามและสิบสามหมุดหมาย กลางเป็นแผนใหญ่เลยครับ ว่าทุกหน่วยงานทุกคนทุกองคาพยพคนไทยทั้งประเทศอ่ะนะแล้วก็ผู้มีรับผิดชอบผู้มีหน้าที่รับผิดชอบด้านต่างๆก็จะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศของเรา นะให้ไปสู่ความสำเร็จตามแผนดังกล่าว แต่ว่า ผมเน้นว่าที่สำคัญว่าในการพัฒนาประเทศ นั้นเนี่ย เราได้ ข้อตกลงร่วมกันเราเห็นปัญหาร่วมกันเกิดวิกฤตของประเทศ ก็คือเรื่อง การปฏิรูปประเทศ เราเห็นว่าปัญหาบางปัญหา จะต้องเปลี่ยนแปลงใหญ่ ปัญหาบางปัญหาจะต้องร่วมกันทั้งประเทศ ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังก็เลยกำหนดเป็นประเด็นปฏิรูปประเทศไว้ นะครับสิบสามบวกหนึ่งแล้วแต่ว่าจะนับยังไง ทีนี้ไอ้การปฏิรูปประเทศหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนแปลงอย่างเรื่องใหญ่ที่เป็นการ ปฏิรูปประเทศที่กำหนดไว้เนี่ยมันสำคัญยังไงสำคัญขนาดที่ว่าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ผู้คนในประเทศไทยครับ คาดหวังความสำเร็จ คาดหวังสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตามที่ รัฐธรรมนูญกำหนดครับมาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดความสำเร็จของประเทศของเราไว้ อยากเห็นประเทศชาติสงบเรียบร้อย สังคมสงบสุขประชาชนมีความสุขครับ ไม่ว่าใครครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเห็นด้วยกับเรื่องเหล่านี้ จะทำอย่างไรครับ ประเทศชาติสงบเรียบร้อยมันต้องทำให้เกิดความสามัคคีปรองดองของคนในชาติได้ ต้องมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญานี้ และก็ต้องทำให้เกิดความสมดุลด้านวัตถุและจิตใจ ประเทศชาติจะสงบเรียบร้อยนะครับสามเรื่อง สังคมจะสงบสุขได้อย่างไรครับ ต้องทำให้สังคม ผู้คนในสังคมได้รับความเป็นธรรม มีโอกาสทัดเทียมกันคือเราต้องขจัดความเหลื่อมล้ำให้ได้ หัวใจใหญ่ครับต้องให้เกิดความเป็นธรรมขจัดความเหลื่อมล้ำสังคมก็จะสงบสุข แล้วทำอย่างไรประชาชนจะมีความสุขมีสองเรื่องครับ คือต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี และ มีส่วนร่วมพัฒนาประเทศและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณภาพชีวิตอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ คนมีความผูกพันกับชาติ คนไม่มีชาติก็ไม่ต่างจาก เขาไม่ใช่คนก็ได้นะครับบางบางคนบางประเทศไม่มีชาติเนี่ยดูครับเขาอยู่กันยังไงแต่เพราะฉะนั้น ความสุขของประชาชน ก็ต้องมีการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้วยเหมือนกัน ทีนี้การปฏิรูปประเทศเนี่ยกำหนดไว้ในสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะอันนี้เป้าหมาย ทำอย่างไรมีประเด็นปฏิรูปเขียนไว้ในมาตราสองร้อยห้าสิบแปดอยู่ในรัฐธรรมนูญคุณจะออกกฎหมาย กฎหมายลำดับรองอะไรต่างๆมันต้องมาทำเรื่องเหล่านี้ให้สำเร็จ และจะทำอย่างไรครับใครจะต้องทำบ้าง การปฏิรูปประเทศนะครับผมเรียนว่ามันเป็นเรื่องของประเทศชาติทั้งประเทศ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ที่มีหน้าที่ ได้รับมอบหมายจากรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารฝ่ายบริการฝ่ายตุลาการ ต้องมุ่งมุ่งมั่นเป้าหมายเหล่านี้นะครับแล้วก็ทุ่มเทการทำงาน เห็นไหมครับอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย ที่แบ่งเป็นสามอำนาจเนี่ยนิติบัญญัติออกกฎหมายอย่างไรให้การปฏิรูปประเทศสำเร็จ บริหารนะคณะ ท่านนายกคณะรัฐมนตรีดูแลราชการส่วนใดก็จะต้องขับเคลื่อนให้เกิดความสำเร็จแม้กระทั่งฝ่าย ฝ่ายตุลาการเอง ถ้ามีประเด็นที่ต้องปฏิรูปประเทศให้ประชาชนมีความสุขเพราะว่าต้องได้รับความเป็นธรรมท่านก็ต้องทำเหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วคนที่เป็นเจ้าที่ของรัฐประชาชนทั้งประเทศ ก็ต้อง ให้ความร่วมมือครับ ท่านก็คาดหวังและท่านต้องให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้เราทำมานานแล้วครับ มีรัฐธรรมนูญบอกต้องเร่งรัดให้มีแผนและหนึ่งปีให้ทำอะไรอย่างไรมีการประกันปฏิรูปอะไรต่างๆนะครับทิศทางเราได้กำหนดแล้ว วิธีการ ทำอย่างไรไม่ให้ถึงที่หมายเหล่านั้น ในด้านต่างๆโอ้โห มีการถกเถียงกันครับว่าทิศทางเหล่านั้นจะถูกหรือผิดอย่างไร ก็เห็น ผมชื่นชมนะฮะมีกรรมการปฏิรูปมองเห็นปัญหาชัดแล้วก็กำหนดทิศทางที่ขับเคลื่อนไป แน่นอนครับการเดินทางขับเคลื่อน นะฮะโดยองค์คาพยพใหญ่ทั้งประเทศ มันก็มีปัญหาเรื่องความเร็วบาง เรื่องก็ทำได้เร็วบางเรื่องก็ทำได้ช้า นะครับบางเรื่องก็มีปัญหาเรื่อง ใครทำอย่างไรทำร่วมกันอย่างไร นะครับบางเรื่องก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่องประสิทธิภาพ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราเอาความจริง เอา ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาบอกทุกคน แล้วก็ร่วมกันทำนะครับ ผมเกริ่นอย่างนี้ครับผมมีประเด็น ก่อนที่จะเข้าสู่ เรื่องที่จะ ได้ให้ข้อแนะนำเพิ่มเติมจากรายงาน นะครับ เรามีปัญหา ว่าการปฏิรูปประเทศเราอาจจะสะดุด ถ้าเรา ทำความเข้าใจหรือทำความตกลงร่วมกันคลาดเคลื่อน ที่ผมพูดถึงนี้หมายถึง มีมติคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เสนอครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงนี้ครับ อ่าน มติคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติอ่านรายงานของสภาพัฒน์ ต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบตาม รายงานเหล่านี้ อ่านแล้วก็ ดีใจที่เกิดความสำเร็จในการปฏิรูปประเทศแต่ก็มีข้อกังวลบางประการสำหรับการทำงานต่อไป ผมอ่านครับว่าในมติครม.ยี่สิบเจ็ด กันยาครับ บอกว่ามาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ให้เริ่มดำเนินการปฏิรูปประเทศในแต่ละด้านภายในหนึ่งปีนับแต่วันประกาศรัฐธรรมนูญเพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ ที่คาดหวังภายในระยะเวลาห้าปี ซึ่งนับแล้วเนี่ย ประกาศในราชกิจจานุเบกษา หก เมษายน หกสิบเอ็ด ระยะเวลาดำเนินการจะสิ้นสุดตามแผนปฏิรูปในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็โอ้แผนปฏิรูปจะสิ้นสุดแล้วแผนต่อไปจะทำอย่างไร ถ้ามีเป้าหมายกว้างๆอยู่ในรัฐธรรมนูญต่างคนต่างคิดต่างทำมันจะสเปะสปะหรือเปล่าขนาดมีแผน ก็ยังวุ่นวายในเรื่องของการบูรณาการ นะการทำงานซ้ำซ้อนสิ้นเปลืองหรือการเกี่ยงกันทำไม่ทำเลยก็มี นี่ปัญหาใหญ่ก็คือว่า สำนักงานได้ติดตามความก้าวหน้าและประเมินผลสำนักงานหมายถึง สภาพัฒน์นะฮะ และประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิรูปประเทศด้านต่างๆพบว่าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปทั้งสิบสามด้าน ได้ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว จบเลย เพราะว่าเสร็จแล้วยกเลิกเก็บฉาก นะครับ ลิเกไม่ต้องต่อแล้วคนทำอะไรอะไรก็ไม่ต้องทำแล้วหรือเปล่า แล้วก็ท่านยกตัวอย่างหมดเลยแต่แต่นี้ยกตัวอย่างเป็นบางเรื่องด้านการเมืองสำเร็จอย่างไรด้านกฎหมายสำเร็จอย่างไรซึ่งท่านยกตัวอย่างน้อยมากแล้วด้านกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมจะอภิปรายลงรายละเอียดบางประการเนี่ย ท่านบอกว่า สำเร็จแล้ว มีการมุ่งอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็ว โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดให้มีการถ่วงดุลอำนาจการสอบสวนและได้มีคำสั่ง เรื่องการรับคำร้องทุกข์กล่าวโทษ นอกเขตการสอบสวน ให้ประชาชนสะดวกมากขึ้นเนี่ยท่านสรุปแค่นี้นะครับอันนี้ครับผมก็เป็นข้อกังวลนะครับ ผมคิดว่า เรื่องนี้ เพื่อเกิดความเข้าใจในการประชุมคราวต่อไปอะไรก็ตามหรือว่าหลังจากท่านประมวล รายงานการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศของสมาชิกวุฒิสภาท่านจะเห็นครับว่าข้อเสนอเราชื่นชมท่านครับว่าท่านพยายามขัดขับเคลื่อนทุกทุกด้าน ท่านพยายามแก้ไขปัญหาท่านพยายามรับฟังเรา นะครับแต่หลายๆเรื่องนะครับต้องยอมรับว่าผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นจริงกับประชาชนนั้นเนี่ย ยังไม่เกิดขึ้นครับ ยังไม่เกิดขึ้นหลายเรื่องทำแล้ว หลายเรื่องมีโครงการ หลายเรื่องได้ดำเนินตามโครงการแต่หลายเรื่องก็ยังไม่สำเร็จตามที่หรือเกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่เกิดขึ้นนะครับ ผม จะเกินเวลาเล็กน้อยท่านประธานครับ ขอไปที่สไลด์หน้าสุดท้าย ในส่วนที่ผมรับผิดชอบก็คือว่า ประเด็นปฏิรูปประเทศนะที่เป็นบิ๊กล็อกในด้านกระบวนการยุติธรรมอยู่ ห้า ห้าหกเรื่อง ขออนุญาตสั้นๆภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อให้เนื้อหาในการเสนอแนะได้ครบถ้วนนะครับเรื่องแรกให้ประชาชนติดตามความคืบหน้าขั้นตอนต่างๆในกระบวนการยุติธรรมเรื่องนี้ขอตบมือให้รัฐบาลผู้เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่เพราะกฎหมาย ระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรมออกมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราได้ขับเคลื่อนตรงนี้ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ จะเกิดความโปร่งใส จะอยู่ในกล่องใสๆ ประชาชนสามารถมองเห็นกระบวนการความเคลื่อนไหวของคดีต่างๆของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องของเขานะครับและมีผลกระทบกับเขาและมันจะเกิดการพัฒนาในทุกๆเรื่องในเรื่องของระบบงานในเรื่องของคนนะครับ เรื่องที่สองเรื่องการรับแจ้งความร้องทุกข์ต่างท้องที่อันนี้ต้องเอ่อ ฝากฝากผู้เกี่ยวข้องนะครับต้องทำความเข้าใจกับตำรวจและประชาชนด้วยเพราะว่าเป็นการรับแจ้งนอกเขตอำนาจการสอบสวนเพราะว่าเรื่องของการแจ้ง ข้อเท็จจริงก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าการดำเนินงานในพื้นที่จริงก็เรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นในสองเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าเรา รวมกันนะให้มีการแจ้งความที่เดียวแล้วก็รวมเรื่องที่ ไม่ซ้ำซ้อนกันแต่เท่าที่ทำได้มันก็เป็นประโยชน์แล้วก็ส่งต่อส่งผ่านข้อมูลกันต่อไป เรื่องที่สามเรื่องของ ทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจ สถานีตำรวจทั่วประเทศไล่จากกอไก่กรุงเทพมหานครรวมถึงยะลามี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสอง สถานีครับ ทีนี้เนี่ยโครงการเราถึงปีหกห้าเนี่ย ทำได้สองร้อยสามสถานีตำรวจเท่านั้นเอง ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับ ว่าไอ้สองร้อยสามเนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่า ขณะนี้มีประเด็นนะครับ มีประเด็นว่า เรายังไม่มีการประเมินอย่างจริงจังว่าประชาชนได้รับประโยชน์หรือไม่อย่างไร นะครับมีทนาย ไปครบถ้วนหรือไม่ คุณภาพของทนายเป็นอย่างไรงบประมาณที่ให้ทนายความไปดำเนินการเป็นอย่างไรแล้วก็จำนวนสถานีที่ไม่ครบเนี่ยถ้าจะทำให้ครบเนี่ย มันใช้งบประมาณมหาศาลนะครับ ต่อวันมากมาย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คูณ หนึ่งพัน นะครับทุกวันนะครับ ถ้าจะทำอย่างอื่นทำได้หรือไม่หรือปรับปรุงให้ดี เป็นอย่างไรทุกวันนี้กำหนด แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งมันเหมาะสมหรือเปล่านะเรื่องกำหนดเวลาเรื่อง ตำแหน่งแห่งที่รวมทั้งมีวิธีการอื่นไหมถ้าจะทำให้ได้ คุณค่า ของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับเราสามารถทำทีวีไดเรกขายของให้ประชาชนทั้งประเทศได้โดยเอกชนนะเราสามารถทำศูนย์ทนายความให้คำปรึกษาประชาชนทั้งประเทศได้ไหมเอาทนาย ห้าสิบคนร้อยคนอยู่ในศูนย์ตอบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ทำได้ไม่ต้องไปเดินไปที่สถานีตำรวจก็ได้เป็นต้นนะครับนี่ยกตัวอย่างผมเคยยกตัวอย่างหลายหลายแบบหลายรูปแบบเอาคอมพิวเตอร์ไปตั้งที่สถานีก็ได้เป็นต้น อีกสามเรื่องสั้นๆเรื่องการปฏิรูปการปล่อยชั่วคราวตอนนี้ศาลทำทำได้อย่างดีเป็นตัวอย่างที่ดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดศาล นะ ให้ ปล่อยชั่วคราวได้ไม่มีวันหยุดไม่ต้องมี หลักประกันก็ได้นะถ้าเขาได้ประเมินความเสี่ยงว่าคนเหล่านี้ไม่หนีแน่นอนอะไรเป็นต้นนะครับเรื่องนี้อยากให้ขยายผลแล้วก็ ให้ความรู้ประชาชนให้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับเรื่องสุดท้ายที่ ไม่สุดท้ายนะครับมีเรื่องของการบันทึกภาพและเสียงอันนี้ต้องฝากในเรื่องของแนวคิดดีแต่ว่าในทางปฏิบัติเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนี่ฮะผมคิดว่ามีปัญหาเพราะว่าการบันทึกภาพและเสียงมันต้อง real time หมายถึง real time บันทึกตลอดเวลาเราไปตัดต่อไม่ได้เมื่อตัดต่อไม่ได้ข้อมูลมันเยอะนะจะใช้เครื่องมือเก็บอย่างไรนะเก็บแต่ละคนแล้วจะมารวมส่วนกลางอย่างไรเครื่องมืออะไรเป็นอย่างไรนะครับฝากฝากไว้ด้วยนะถึงความพร้อมเรื่องการใช้อุปกรณ์ต่างๆและเรื่องสุดท้ายคือร่างพระราชบัญญัติระบบนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาติอันนี้เป็นปัญหาเลยครับ นะครับ ในหน่วยงานของเราก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นะตำรวจเห็นอย่างนิติวิทยาศาสตร์เห็นอย่างนะครับแล้วก็กรรมการปฏิรูปก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงตอนนี้ท่านก็ ยกเลิกกรรมการปฏิรูปประเทศด้าน หมดอายุของท่านแล้วนะฮะไม่ทราบว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรแล้วก็เป็นแค่ร่างแล้วก็ถามความเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ลงตัวกันขอให้ท่านได้ผลักดันเรื่องนี้นะฮะหรือยุติเรื่องนี้จะเดินต่อหรือไม่เดินต่ออย่างไรนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ ข้อเสนอแนะความคิดเห็นของกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และการตำรวจของ วุฒิสภาครับขอบคุณครับ